ผมรู้สึกว่ารางวัล Best Property CEO ครั้งเนี้ย ไม่ใช่ของผม แต่จริงๆแล้วรางวัลนี้เป็นของพนักงาน AP ทุกๆคน
และสำหรับรางวัล Best Property Chief Executive Officer of the Year นักบริหารโครงการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ที่ดีที่สุดครับ บริษัท AP Thailand จำกัดมหาชนคุณอนุพงษ์ อัศวโภคินครับ
วันนี้ผมรู้สึกเป็นเกียรติมากนะครับที่ได้รับเลือกให้ได้รับรางวัล Best Property CEO of the Year สำหรับรางวัลของผมตลอดจนรางวัลอันทรงเกียรติอื่นๆ ที่ทางคณะกรรมการได้ให้เกียรติมอบให้แก่โครงการในเครือ AP Thailand นับว่ามีความหมายอย่างยิ่งสำหรับพวกเราทุกๆคนที่ AP เลยครับ แต่สำหรับผมนะครับ ผมรู้สึกว่ารางวัล Best Property CEO ครั้งนี้ไม่ใช่ของผม แต่จริงๆแล้วรางวัลนี้เป็นของพนักงาน AP ทุกๆคน ที่ช่วยกันทุ่มเททำงาน ฝ่าวิกฤตต่างๆที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโควิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวันนี้พวกเราก็รู้นะครับ สภาพตลาดที่แย่ลง พวกเราทุกๆคนก็ยังสู้ และยังคงทำให้ AP มียอดจองและยอดโอนรวมกันทั้ง AP แล้วก็บริษัทร่วมทุนนะครับ มากที่สุดในอุตสาหกรรม ถ้าน้องๆที่ AP ทุกๆคนไม่ได้ทุ่มเทให้กันขนาดนี้เราคงมาถึงวันนี้ไม่ได้เพราะฉะนั้นขอถือโอกาสนี้ขอบคุณน้องๆที่เป็นเจ้าของรางวัลตัวจริงที่ AP ครับ ขอบคุณมากครับ